สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
ก่อนหน้านี้โตโยต้าได้เปิดตัวแนวคิด C-HR Prologue เจเนอเรชั่นต่อไป แต่ไม่ได้เปิดเผยว่า SUV ขนาดเล็กคันนี้จะใช้พลังงานไฟฟ้า 100% หรือไม่ แต่ล่าสุดสื่อยานยนต์ในต่างประเทศได้จับภาพการทดสอบรถยนต์ที่ผลิตด้วยระบบส่งกำลังแบบไฟฟ้า 100% ก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการได้ โดยรูปลักษณ์ภายนอกของรถพรางตัววิ่งทดสอบนี้ จะมีความคล้ายคลึงกับรถต้นแบบ C-HR Prologue ซึ่งเปิดตัวไปเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งโตโยต้ายืนยันว่ารถครอสโอเวอร์ขนาดเล็ก ยอดนิยมอย่าง C-HR รุ่นใหม่ จะรับการติดตั้งระบบส่งกำลังแบบไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริด แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะได้รับเวอร์ชันไฟฟ้า 100% ด้วย แม้ว่ารายละเอียดด้านการออกแบบของรถครอสโอเวอร์ขนาดเล็กจะถูกซ่อนไว้ภายใต้ลายพราง แต่ก็พอให้เห็นถึงรูปลักษณ์ภายนอกของตัวรถ โดยจะมีสปอยเลอร์ติดที่หลังคา ฝากระโปรงหน้าแบบเดียวกับรถต้นแบบ ส่วนด้านท้ายของตัวรถจะมีไฟท้ายเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง ส่วนภายในห้องโดยสารจะพบว่าได้ติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ วางอยู่บนแผงแดชบอร์ดที่แยกออกมาจากแผงหน้าปัด นั่นแสดงว่ารถคันนี้จะมีหน้าจอ 2 จอแยกกัน ไม่เหมือนแบรนด์ระดับไฮเอนด์เช่น BMW และ Mercedes-Benz ที่รวม 2 จอไว้ในเครื่องเดียวกัน ส่วนในด้านขุมพลัง ตอนนี้ทางโตโยต้ายังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลอย่างเป็นทางการ เกี่ยวกับระบบส่งกำลังของรถครอสโอเวอร์คันนี้ แต่สำหรับ C-HR รุ่นปัจจุบันได้ถูกนำเสนอระบบไฟฟ้าในตลาดจีนไปแล้ว โดยสามารถวิ่งได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ในขณะเดียวกัน bZ4X ที่มีขนาดใหญ่กว่า สามารถวิ่งได้ไกลถึง 516 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP สำหรับรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า โดยจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังถึง 200 แรงม้า แรงบิด 265 นิวตันเมตร และสำหรับการผลิต C-HR รุ่นใหม่นั้น คาดว่าจะเกิดขึ้นในประเทศตุรกี ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผลิต C-HR รุ่นปัจจุบันอยู่ และโตโยต้ายืนยันว่าจะเปิดเผยรุ่นใหม่นี้ภายในปี 2024 และทางโตโยต้าน่าจะเริ่มทยอยปล่อยรายละเอียดเพิ่มเติมออกมาเป็นระยะครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ